สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ก็รีบด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ อัดวิดีโอเลย เพราะว่าฝนตกฟ้าฝนมืดมัวมาโอ้ยวิ่งเก็บร้านก็ไม่ทันน้องกับน้องอองฟอง วันนี้ก็เลยมาถือโอกาสอัดคลิปนิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าที่นิดหน่อยเพราะว่าจะรีบเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าฝนกำลังมานะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูในคลิปวิดีโอที่วรดาลงไปไว้เรื่อยๆนะคะ เพราะสินค้าเรามีตลอดนะคะ สินค้าบางอย่างก็ขายไปบางอย่างก็ยังอยู่ แต่วรดาก็ขอโทษ FC ด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่บางคนก็อยากได้ลายตรงกันสินค้าแบบเดียวกันก็บังเอิญนะคะ สินค้าของวรดาก็มาแค่อย่างละผืน วรดาจะเป็นคนไม่เอาของมากมายนะคะ แต่สวยทุกผืนรับประกันนะคะ การันตีได้เลยสินค้าของวรดา สวยทุกผืนแล้วก็ราคาก็ ยกให้ พิเศษอยู่แล้วนะคะ วันนี้วรดาก็จะขอยกเสื้อนะคะ เสื้อสมัยแปรรูปนะคะ มาใหม่วรดาก็ยังไม่เคยยกเลยนะคะ เที่ยวนี้ก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้องเผื่อบางท่านชอบสวยๆงามๆไม่ต้องตัดนะคะ วรดาจะยกในราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ จะรับให้ราคาพิเศษให้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าคามนะคะ เสื้อผ้าคามอย่างดีนะคะ เสื้อผ้าคาม ตั้งแต่ผ้าก็ผืนละ700แล้วนะคะ อันนี้เราตัดสบายๆมาขายง่ายๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อันนี้อก40นะคะ ยาวประมาณ 23 24 แต่วัดดูได้นะคะ วรดาก็จะ มัดแล้วก็จะวัดให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราก็มันอยู่ใกล้เคียงกันแล้วบางทีก็ไม่ได้ติดเบอร์ทุกอัน ให้ท่านสอบถามเข้ามาวรดาก็จะ แต่วรดาขายในราคาพิเศษเลยนะคะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ ลดหลั่นไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้เงินนะคะ อยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ ช่วงนี้ฟ้าฝนตกทุกวันเงินหมุนเวียนก็ไม่ค่อยพอนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมี FC ที่ผู้ใจดีใจบุญอุดหนุนวรดาเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนในราคาตัวละ 1,100 บาทนะคะ ค่าส่งถ้าท่านเอาชิ้นเดียวก็ 30 บาทนะคะ เอา2ชิ้นขึ้นไปก็เหมือนเดิมนะคะ รอบละ 50 บาทนะคะ ท่านได้กำไรเต็มๆอยู่แล้ว เพราะวรดาพิเศษไปเลยนะคะ number 1นะคะ 1,100 บาทนะคะ ต่อมาเป็น number 2นะคะ number 2ตัวนี้อก 40 นะคะ อกจะใหญ่กว่านะคะ อก 40 ถ้าเท่ากับวรดาใส่พอดีเลยนะคะ เป็นเสื้อลายหมีเสื้อคามแท้ของสกลนครเลยนะคะ ขายในราคาเดียวกันค่ะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ FC ค่ะ ท่านสนใจอันไหนแคปหน้าจอได้นะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ แคปหน้าจอเข้ามา เลยวลันเอ้ยฟอง stop ให้หน่อย มาเหมือนเดิมนะคะ เอาอันนี้เอาไปหน่อยน้องฟอง อันนี้ number 2นะคะ อก40นะคะ เป็นผ้าคามนะคะ เป็นคามของแท้ของจังหวัดสกลนครเลยนะคะ สินค้าของเรามีตลอดนะคะ ท่านสนใจแคปหน้าจอหรือโทรหาวรดาผ้าคามได้ เน็ตในราคาตัวละ 1,100 บาทนะคะ ก็ราคาเดียวกันนะคะวรดาก็ขายพิเศษ อันนี้อก 38นะคะ ลายนกยุงสวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นซิปด้านข้างนะคะ ซับกาวนะคะ ตัวละ 1,100 บาท อก 38นะคะ คนเล็กกว่าวรดานิดนึงนะคะ ถ้าท่านสนใจโทรถามได้วรดาก็จะ เอาเบอร์ให้ท่านได้นะคะ เบอร์อกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะ ขอยกเป็น number 3นะคะ ตัวนี้นะคะ number 3นะคะ ตัวละ 1,100 บาท ซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ที่อื่นขายตัวละ 2,000 กว่านะคะ แต่วรดาขายพิเศษนะคะ ขายพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของเราเบาๆนะคะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ ผ่านไปนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวนี้นะคะ อก 40นะคะ ตัวนี้อก 40นะคะวรดาจะยกไปเลยนะคะ สวยนะคะ ลายตะวันนะคะ ลายตะวันนะ อันนี้จะยาวนิดหน่อยนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบใส่กับเสื้อสั้นนะคะ ใส่กับกางเกงกับสปายยัดเข้าในได้ number 4นะคะ number 4นะคะ number 4ตัวละ 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นซิปด้านหลังนะคะ ซิปด้านหลังนะคะ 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 ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์เข้ามาได้จากเบอร์โทรที่วรดาขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ number 4ผ่านไปนะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ อันนี้อก 40นะคะ อก 40 ก็สวยงามนะคะ สวยงามทุกตัวทุกแบบนะคะ ที่วรดายก อันนี้เป็นลายสายฝนนะคะ ขายในราคาเบาๆเลยนะคะ พิเศษให้เลย ตัวละ 1,100 บาทนะคะ อันนี้ number 5นะคะ วรดายกพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สินค้าก็มีเยอะและคนก็ไม่ค่อยมีเงินมันจาก เกิดจาก เศรษฐกิจหรือเกิดจากคนไม่มีเงินก็บวก กันนั่นแหละ ทุกคนก็ไม่ค่อยลงมาตลาด ทุกคนก็ save ตัวบางทีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ถูกกักตัวอะไรไปหลายๆอย่างก็ไม่ได้ลงมาเนาะแม่ค้าก็ลำบากคนทอก็ลำบากก็เลยต้องขายดึงกันไปนะคะ 1,100 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ number 5นะคะ ตัวนี้เป็นลายเปลือกไม้นะคะ อก 40 เหมือนกันนะคะ อก 40แต่แขนเป็นคนละทรงนะคะ แขนคนละทรงงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ งามจริงๆนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้นะคะ ขอยกเป็น number 6ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number 6นะคะ number 6 1,100 บาทนะคะ number 6 1,100 บาทนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ขายในราคาพิเศษชิลๆเลยนะคะ เบาๆนะคะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ อกตัวนี้ก็40นะคะ สวยงามนะคะ แขนนะคะ แขนคนละอย่างนะคะ แขนคนละอย่างคนละทรงนะคะ คนละอย่างคนละทรงอก40 number 7นะคะ7-Eleven นะคะ number 7นะคะ number 7นะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ number 7นะคะ7นะคะ7คือ7นะคะ ตัวนี้นะคะ 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วต่อมาแล้วก็มีพิเศษตัวนี้นะคะ พิเศษตัวนี้เป็นทรงน่ารักนะคะ อก38นะคะ เป็นคอบัวอันนี้คือพิเศษที่พิเศษเพราะว่าลายขอนี้ปกติเราจะมาตัดขายในราคานี้ไม่ได้นะคะ ต้องขายตัว 1,400 นะคะ เพราะผ้าลายขอจะแพงกว่า แต่เราก็มาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะคะ ในราคาตัวละ 1,000 บาท เอ้ย 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ number 8 8นะคะ number 8นะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอ ขอให้ท่านทักทายคุยกันได้นะคะ อันนี้อก 38 คอบัวสวยงามนะคะ เราก็มาพิเศษพิเศษให้เลยนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอด่วนๆเลยนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าเรามีจริงๆ ขายจริงๆ พร้อมขายนะคะ และเราก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นผ้าเข็นมือนะคะ ผ้าเข็นมือเนื้อบางนะคะ เนื้อบางนะคะ ตัวนี้อก38นะคะ ขายในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ ตัวละ 1,000 บาทนะคะ มีอยู่3ตัวนะคะ มีอยู่3ตัววรดายกให้เป็น number 9นะคะ number 9นะคะ มีอยู่3ตัว ตัวละ 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้ขายพิเศษเบาๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ขายพิเศษเบาๆ เป็นครามแต่ครามเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้ขายเพียง 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยววรดาจะยก3ตัวลงมานะคะ36นะคะ อก36นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็พิเศษดูนะคะ ดูขอบดูลายสวยงามพิเศษเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเรายกพิเศษให้เลยนะคะ number 10นะคะ 1,000 บาท อก38นะคะ ตัวนี้โอ้ไม่ใช่อก36นะคะ พูดผิดค่ะ อก36สวยงามนะคะ number 10ตัวละ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทแล้วขายถูกๆนะคะ แล้วก็ขายด่วนๆนะคะ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ฟ้าฝนก็มาอีกแต่ละวันไม่แน่นอนนะคะ เมื่อวานวรดาก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าฝนมันมาไล่ลมก็มาด้วย เพราะว่าร้านวรดาอยู่ใน หน้าถนนนะคะ หน้าถนนหันเข้าทางในตลาดนะคะ เวลาลมมาเนี่ยเปียกหมดเลยนะคะ วรดาก็มีความลำบากอยู่ไม่ได้น้อยเมื่อขายของหน้าฝนนะคะ แต่วรดาก็ไม่ได้ท้อนะคะ วรดาก็ลงมาตลาดทุกวันนะคะ ลงมาทุกวันเลย และก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ อก 44 นะคะ 44 44 แต่ใส่จริงๆจะได้อยู่ประมาณ 43 นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นผ้าเนื้อหนาเนาะ ผ้าเนื้อหนา เข็นมือเนื้อหนา ก็เลยมาขายพิเศษเหมือนกันนะคะ 1,100 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีแต่เสื้อแปรรูปนะคะ เรานำมาให้พิเศษพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราก็มีเสื้อผ้าครามแท้ของดีจังหวัดสกลนครเรามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะคะ ท่านใดสนใจท่านอยากได้ท่านก็แคปหน้าจอ แคปรัวๆมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมขายมีจริงนะคะ มีจริงวรดาไม่ได้เอามา ไอปั่นป่วนว่าไม่มีของนะคะ มีของขายจริง ๆนะคะ ที่วรดายกขึ้นมามีของขายจริง ๆนะคะ วรดาพิเศษเลยนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้ของเราก็จะเป็นเสื้อแปรรูปนะคะ เสื้อแปรรูปเสื้อคามอัดกาวซับอย่างดีขายในราคาพิเศษขาย 1,100 กับ 1,000 อยู่ในนี้มีอยู่ 2 ราคานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่านโทรเข้ามาหาวรดาผ้าคามได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคน ขอบพระคุณที่อุดหนุน ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตา ให้ความไว้วางใจแล้วก็โทรหาวรดาผ้าคามตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ